สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel สคริปต์นะครับผมคลิปนี้โจ Channel สคริปต์นะครับผมก็มีตัว Infinix นะครับผม Hot 30i นะครับผมมารีวิวให้ดูกันนะครับ วันนี้จะมา test เกม ROV ให้ดูกันนะครับผมหลายๆช่องนะครับเขาทำไปแล้วล่ะครับโจ Channel สคริปต์ก็เลยอยากเอามาลองนะครับผมก็เลยไปหาซื้อตัวนี้นะครับผมมาลองให้พี่ๆน้องๆ FC ของโจ Channel สคริปต์ได้ดูกันนะครับว่าตัวนี้ราคา 3,999 บาทนะครับผม 3,999 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ Ram 8 ROM 128 มันมีอยู่จริงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า Ram 8 ROM 128 กิกนะครับผมแล้วก็อยากจะให้มา test เกม ROV ดูว่าจะลื่นแค่ไหนนะครับผมสำหรับคอเกมเมอร์นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมไปหาซื้อตัวนี้มาตอนแรกโจ Channel สคริปต์ก็ไม่ได้เชื่อถืออะไรมากนะครับผมก็เลย ไปซื้อมาจริงๆนะครับผมในราคาที่ 3,999 บาทนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเอามา test เกม ROV ให้ดูเลยว่าคอเกมเมอร์จะเป็นยังไงนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่า Infinix ทุกวันนี้นะครับผมเขาเข้ามาตีตลาดโดยการทำ ตัวสมาร์ทโฟนเป็นการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นราคาที่ตัวต่ำสุดโจ Channel สคริปต์เอามา test เกมให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอเปิดกล่องดูตัวเครื่องก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมพอผมแกะตัวเครื่องออกมานะครับผมตัวเครื่องก็จะมี ตัวอะแดปเตอร์นะครับผมแล้วก็สายชาร์จเป็น Type C เลยนะครับผม 3,900 นะครับผมเป็น Type C นะครับผมแล้วก็มีเคสนะครับเป็นเคสใส่มาให้นะครับ ตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูดีไซน์ก่อนนี่ครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมอาจจะมีรอยมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าการจับของเรานะครับผมแล้วก็เป็นทรงเหลี่ยมนะครับนี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมราคา 3,900 Ram 8 ROM 128 หาที่ไหนได้นะครับผมก็งงอยู่นะครับผมจน ผมก็ดูรีวิวหลายๆช่องนะครับผมจนผมก็ตัดสินใจไปซื้อมาแล้วก็มารีวิวเกมให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็น Ram 8 ROM 128 นะครับเดี๋ยวผมมา test เกม ROV ให้ดูเลย ผมก็ได้แกะเครื่องแล้วก็โหลดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมา test เกม ROV ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันว่า3,900 มาเล่นเกม ROV ได้ดีแค่ไหนลื่นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม เข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงด้วยครับ เป็นสูงสุดไปเลยนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราไปลองดูเข้าเกมกันดูว่าจะลื่นแค่ไหน จะเล่นดีแค่ไหนนะครับผม นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมว่าโอเคนะครับ ดูผ่านจากตัวเครื่องนะครับ ตัวระบบหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยคือแบบว่าโอเคเลย นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมรู้สึกว่าเครื่องมันแน่นนะครับ Infinix ตอนที่ออกเปิดตัวแรกๆนะครับผมมันเป็น Hot 5 หรือว่าอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ผมจำได้ว่าผมซื้อ มานะก็เล่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับผมในราคา 3,900 แล้วได้แรม8 ROM 128 คือถือว่าโอเคมากนะครับ ตัวที่เราจะเล่นนะครับก็จะเป็น Unreal นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องต้องบอกเลยว่าโอเคนะครับ ราคา 3,900 นะครับ ดีไซน์สวยนะครับผมบอกเลยว่าโอเคมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ รอสักครู่นะครับ จะโหลดเต็มแล้วนะครับผม มา ครับผม เดี๋ยวผมขอปรับ frame rate นะครับผม ค่าสนามรบนะครับเอาเป็นสูงสุดไปเลยนะครับ จะดูว่าจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับผม นะครับผม
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
การ test เกมนะครับผมก็มีแพ้มีชนะนะครับผมเป็นการ test เกมตัวเครื่องให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมมา test เกมให้ดูกันเนี่ยนะครับผม 3,900 ว่าจะเล่นคุ้มแค่ไหนนะครับ
เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
นี่ เดินมาเลย frame rate นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมมองว่า ในราคา 3,900 ถ้าเล่นได้ขนาดนี้ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยซื้อให้ลูกเล่นนะครับ ถ้าลูกถามหานะครับ ในวัยเรียนนะครับป.6 ป.4 ป.5 อย่างเงี้ยนะครับมองหาสเปคเกมอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยว่าใช้ได้แน่นอน นะครับ การันตีเลยนะครับผมตอนแรกผมก็สงสัยว่า3,900 มันได้แรม8จะเล่นดีขนาดนี้เหรอนะครับ จนผมได้มาเล่น เล่นมาจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เลยรู้ว่าโอเคมันได้จริงๆ นะครับผมก็เลยลองเอามาไปซื้อมา test ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ ว่าเครื่องราคา 3,900 เนี่ยมันแรม8แล้วมันเล่นเกมได้จริงไหมช่วงนี้ Infinix เขาตีตลาดนะครับผมก็คือ สำหรับคอเกมนะครับผมเกมเมอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะตีตลาดมาเลยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเจอกับชิงเตาเหรอ มันก็ดูดพลังเหมือนกันถอยก่อน ถอยถอยถอยก่อนนะครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับเป็นการ test เกมให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกับคล้ายๆ iPhone นะครับผมแล้วก็เป็น Type C ด้วยนะครับ 3,900 ถือว่าโอเคเลย ดีไซน์ด้านหลังเป็นเงาด้วยนะครับ ให้ดูระหว่างการ test เกมนะครับผม ไปลุยกันเลย แพ้ชนะไม่เป็นไร ลุยอย่างเดียว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิต
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอสักตัวเถอะซิงเตามา อย่างนี้ดิวะ อย่างนี้ก็นี้ไป
First blood.
อยู่ด้วยกันก่อน
มาดูกันนะครับผม ต้องเข้าหรอกคุณดูอยู่ตรงนี้แหละ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ดูกันมาดูกันนะครับผม
An enemy has been defeated. Double kill.
ดูกันถล่มป้อมถล่ม
An ally has been defeated.
ป้อม เอาไม่ขยับเลยเอา โอ้โหกดผิดที่ขอโทษด้วยนะครับผม ขอเถอะวะ เรียบร้อยขอสักทีเถอะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An ally has been defeated.
ขอทีเถอะขอป้อมเถอะ ป้อมนะไม่เอาตู ป้อมนะไม่เอาตู
A tower.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Ultimate.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
frame rate ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ตกเลยนะครับ frame rate ผมบอกเลยว่าโอเคมากเลยนะครับ
ล้มลงไปซะ
You have defeated an enemy.
ชิงเตาโหถือว่าโอเคเลยราคา 3,900 เล่นเอาได้ขนาดนี้นะครับ แนะนำเลยไปซื้อเลยครับพี่ๆน้องๆ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมี
Your tower has been destroyed.
ถ้าเล่นเกม ROV ได้ขนาดนี้ไปแนะนำให้ไปซื้อเลยดีกว่านะครับ 3,900 ผมก็ซื้อนะ ถ้าลูกผมโตเนี่ยผมจะซื้อตัวนี้เลยนะครับ ถือว่าเล่นได้โอเคเลย
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated.
นะครับผมเวลาเล่นเกมโจชั่นสคริปต์ก็จะมี
An ally has been defeated.
ขยับขึ้นขยับลงบ้างนะครับก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
มันก็เป็นกับความถนัดของแต่ละคนนะครับ
An enemy has been defeated.
ผม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มาดูกันครับผมว่าจะชนะได้ไหมนะครับผม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร ข้างบนนี้
Get over here. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้หนีไปได้ไม่เป็นไรครับผม มาลุยกันต่อมาลุยกันต่อ
Your tower has been destroyed.
กันต่อนะครับ frame rate ถือว่าโอเคเลยนะครับผม
สักวันหนึ่ง
มีตกบ้างนิดหน่อยนะครับ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอ้โดน ตามแล้วครับโดนบี้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ขอบคุณนะที่มาให้กิน
An ally has been defeated.
ถอยก่อนนะครับโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
มาดูกันครับจะแพ้หรือชนะแต่โอกาสชนะก็มาที่ 80% แล้วแหละผมดู แล้ว
Ally has been defeated.
นะครับผม frame rate ถือว่าใช้ได้เลยครับ 3,900 Ram8 ROM128 นะครับผมสำหรับ for gamer เลยโอ้โหโดนลุมละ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 โจเซนสคริปโดนลุมละโอ้โห เดี๋ยวขอตัดไปตอนจบเกมเลยดีกว่านะครับผมตอนเกิดใหม่เลยนะครับผม โอ้โหไม่คิดว่าจะโดนลุมนะครับผมเกิดใหม่แล้วก็ไปลุยกันเลย
ห้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
มาดูกันครับว่าเราจะชนะไหมครับมันมาฝั่งผมหมดแล้วนะครับฝั่ง
An ally has been defeated.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ดาบของฉัน
มาดูกันนะครับผม
พันเปล่งประกาย อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated. Dragon and Slayer have evolved. Double kill.
ฉันรู้ว่าความตายเป็น
frame rate ถือว่านิ่งเลยนะครับไม่ตกเลยนะครับ
ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มาดูกันครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว Shut down.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
มาดูกันครับผมว่าจะชนะหรือแพ้นะครับมาดูกันเลย
นี้ยังคงต้องไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มาดูกันนะครับผม frame rate ก็ไม่ตกนะครับ ถือว่าใช้ได้ 3,900 โอ้โห หาที่ไหนได้ ผมบอกเลยมีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผม Infinix นะครับผม Hot 30i นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
An ally has
โอ้โห ผมพยายามนะ โอ้โห ว่าจะตีป้อมให้แตกด้วยตัวเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม
defeated.
เดี๋ยวก็แตก เดี๋ยวเพื่อนก็มาตีแตกนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดจบไปเลย ออกกันเลยนะครับผม มาดูกันว่าเราจะจบแบบไหนกันนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับว่าสำหรับตัว Hot 9 ไอตัว Hot 30i นะครับผมเป็นตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ผมเล่นมาประมาณ 9 นาทีจะ 10 นาทีแล้วนะครับผม ตัวเครื่องนี่คือแบบ ไม่มีความร้อนเลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ผมเล่นห้องโอเคจบแล้ว ผมเล่นในห้องปกตินะครับ ใช้พัดลมนะครับผมตัวเครื่องไม่ร้อนเลย ผมถือว่าโอเค ราคา 3,900 นะครับผม ผมก็เคยสงสัยนะครับว่าราคา 3,900 แรม 8 เนี่ยมันมีจริงเหรอนะครับ จนถึงวันนี้ผมก็เลยได้ไปซื้อให้ซื้อตัวเครื่องมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ดูอ๋อ มันมีจริง แล้วมันใช้ได้โอเคจริงเลยนะครับผมก็ถือเรื่องเกมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ frame rate ก็ถือว่า มีตกนิดหน่อยมี 59 นะครับ จาก 60 มา 59 นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบรุ่นแบบ Infinix Hot 30i นะครับนี่ครับผม ดีไซน์เป็นเหลี่ยมด้วยนะครับผมสวยนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมหาซื้อได้นะครับผมตามออแบรนด์ต่างๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมยังไงใครที่ชื่นชอบก็ไปหาซื้อมาได้นะครับ โจใช้สคริปต์การันตีเลยครับว่า test เกมผ่านแน่นอนนะครับผมหลังจากที่ให้เล่นให้ดูอาจจะไม่ได้แบบอะไรหนักหนาชัดเจนนะครับแต่ในการที่สัมผัสตัวเครื่องแล้วก็เล่นตัวเครื่องมานะครับคือแบบใช้งานแบบโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับไปหาซื้อได้นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็เช่นกันนะครับผม 3,900 เท่านั้นเองได้แรม8 ROM 128 โอ้โหว้าวมากเลยนะครับสำหรับโจแชนตคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้โจแชนสคริปต์ด้วยนะครับผมวันนี้โจแชนสคริปต์ก็ลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ